ขออนุญาตครับหนึ่งสองสามครับ โอ้ ขอบคุณครับ ตากลับได้แล้วได้ลูกครับ เอา
อะไร อ๋อครับ
เมื่อกี้คุณคุณคุณแคะแล้วคุณมากินต่อเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กลืนแล้ว
โอเค
<laughs>
ก็ผมเอาวันนี้มาร่วมงาน UOB Live UOB Live ครับผม
ครับผม
เห็นฮอเขา
เอาที่ถามแล้วนะแล้ว
เห็นฮอเขาแล้วเป็นไงบ้างครับผม
ผมตื่นตาตื่นใจครับผม ใช่แสงสีเสียงระบบโอ้โหจัดได้ทุกอย่างที่เป็น live entertainment ครับผมอยากไปดูฮะที่ศูนย์การค้า EMSPHERE
เขาเตรียมจัดงานวันเกิดที่นี่แล้ว
ครับ เลยเหรอครับผม อย่าเลยมั้งฮะ <laughs> ให้เขาจัดจัดงานดีๆกับคอนเสิร์ตอะไรดีๆดีกว่าครับ
แล้วตื่นเรียกว่าตื่นตาตื่นใจเป็นของแปลกใหม่
ใช่ครับผม คือแบบคุณภาพเสียงสีระบบมันมันทุกอย่างอะครับผมต้องต้องลองเข้าไปดูจริงๆครับแล้วจะรู้สึก
พี่ตั้นถือเป็นคนแรกๆที่มารับชม
ใช่ครับ
โปรชั่นเป็นฮอ
จริงๆอยากเป็นคนแรกแต่วิ่งไม่ทันเขา โดนแซงหมดเลยผมเข้าคนสุดท้ายเลย
ครับผม
ครับ
อ่ะให้ฝากหน่อยว่าเชิญชวนถ้าใครอยากจัดงานเชิญมาที่นี่
ครับผมก็ UOB Live นะครับ Open House นะครับผมที่ศูนย์การค้า EMSPHERE นะครับผมกุมภานี้จะเริ่มแล้วจะเริ่มแบบว่าแบบเปิดให้แบบว่ามีการจับจองกันในการที่จะเป็น Live Entertainment ต่างๆนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับผม
พี่รันครับผมเอาภาพยนตร์ของเราลงเข้าเข้า
ครับ
on แล้ว
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง feedback ได้รับ
พอมันไม่ได้เข้าโรงภาพยนตร์ผมไม่ทราบเลยฮะ
ไม่ใช่ลงมาเออ
เออ
เข้าแอปพลิเคชัน
ใช่อันนี้มันไม่ทราบเลยครับแต่ว่าทุกทุกสิ่งทุกอย่างครับภาพยนตร์หรือว่าอะไรมันจะมีคนดูของเขาเองแล้วมันก็จะอยู่ตลอดไปครับเหมือนบางหนังบางเรื่องที่คนก็ได้พูดถึงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ต้องดู
เห็นไหมพอพอแบบว่าหนังไม่ได้เข้าโรงภาพยนตร์กับ feedback ก็เลยกับ
เราก็ไม่รู้เพราะมันมันวัดอะไรไม่ได้ฮะมันก็รู้สึกว่าสมมติเมื่อก่อนจะวัดเป็นเป็นหน่วยกี่ล้านบาทล้านบาทอย่างนี้เราก็ไม่ทราบ
สะท้อนกลับมาได้เนาะเออ ได้พูดคุยกับทีมงานไหมครับว่าภาพยนตร์ของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ พูดคุยกับทีมงานก็ชมกันเองอยู่แล้วครับผมโอ้ยตื่นตาตื่นใจไปถ่ายด้วยกันมาไงครับ ใช่ไปถ่ายที่เมืองจีนด้วย
เออ
ครับ
ครับผมเขาเรียกว่าอะไรเรา feedback เราก็ไม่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 สามารถทราบได้ทีนี้เรามีกับกับทีมงาน
เอออันนี้ไม่ทราบอะครับผม ไม่แต่ว่าเหมือนที่บอกภาพยนตร์มันคือเขาจะหาคนดูของเขาเจออยู่แล้วก็จะเป็นคนที่จะชอบทุกสิ่งทุกเรื่องมันก็มีคนที่ชอบและไม่ชอบรวมกันไปอยู่แล้วเราก็ไม่รู้ครับ
แต่แพลตฟอร์มนี้เขาก็ worldwide อยู่แล้วหมายถึงว่าเขาเขานี่อยู่
ใช่ใช่ใช่ worldwide ครับผมจะฉายสองร้อยกว่าประเทศครับผม
เออ
แต่เป็นซับไทยหมดเลยนะ
ก็มีเรื่องราวของเราที่พูดต้องพูดภาษาจีน
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะ
นี่ได้ดูเรื่องครับเนี่ย
ได้ได้ผมมายัง
อ๋อ โหไปแล้วไม่ดู
รู้ไหมดิพี่ตาแล้วคือพอพอออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างเราคาดหวังไหมว่าเขาตัดออกมาเป็นยังไงเราได้ดูก่อนนะ
ครับ ไม่ได้คาดหวังผมชอบผมชอบอยู่แล้วชอบตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วพอดูก็ชอบครับผมอืมก็อยากไปถ่ายหนังเนี่ยรู้รู้สึกว่ารักหนังมากขึ้นเรื่อยๆครับผมเราเรา เราอยู่ในกระบวนการของการทำภาพยนตร์เนี่ยผมรักภาพยนตร์นะครับเป็นสิ่งที่อยากทำที่สุด
หนังนี้
มากกว่าอย่างอื่นเลยครับ
มัน challenge ขึ้นไหมครับเรื่องนี้
challenge ขึ้นไหมมันมันนะครับเวลากลับมา ตอนอยู่ที่นู่นมันก็ลำบากอะครับแต่พอกลับมาเล่าให้คนอื่นฟังมันมันเป็นเรื่องที่สนุกมันเป็นประสบการณ์ชีวิตช่วงเวลาหนึ่งอะไร
ได้เล่าให้ใครฟังเรื่องไหนบ้าง
ให้เพื่อนๆฟังครับว่าเราเจออะไรบ้างเพราะอยู่ที่นั่นเราบ่นกันแหละครับ มันก็แบบมันเป็น adventure จริงๆเพราะว่ามันมันมันลำบากมันไม่ได้ไปอยู่สบายอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พอทีนี้พอพอพอหนัง on แล้วอย่างเงี้ยเราคาดหวังไหมครับ
ไม่เชิงคาดหวังครับอยากให้คนได้ดูมากกว่าแล้ว ผมมาชอบดูหนังหลายทุกๆเรื่องเพราะว่าผมอยากจะเจอหนัง หนังที่มันเหมาะกับผมอะแบบนั้นนะ
พี่ตันดูพี่ตันดูเวอร์ชันตัดหมายว่าดูเวอร์ชันจริงแล้วใช่ไหม เวอร์ชันที่ on เนี่ยเออ
สุดท้ายครับเวอร์ชัน on ใช่ครับผม ผมไม่เคยดูได้ดูก่อนเลยครับไม่ว่าเรื่องไหนแต่ได้ดูได้ดู
อ๋อดูพร้อมกัน
master พร้อมกัน
ชอบใจชอบใจ ทุกอย่าง
อ่ะแน่นอนอยู่แล้วชอบทุกอย่างครับผม สนุกครับผม
กับกับเออน้อง อะไรนะ
นางเอกมัจฉาครับผม
เออภาษาเขาบอกเป็นไงได้ได้พูดคุยกันไหมล่ะหลังจาก on มาแล้ว
นี่ตั้งแต่รอบ press ยังไม่ได้เจอเลยครับ
เอ้า
ไม่รู้วันนี้ไปออกอัลบั้มใหม่แล้วมั้งออกซิงเกิลใหม่แล้วมั้งมัจฉาเล็บยาวขนาดนี้ ตอนนี้ ครับผม
แต่ว่ามันมีตอนวันนั้นที่เราพูดคุยกันจนวันนี้มันมีอะไรที่แบบว่าสามารถเพิ่มเติมพูดเล่าเพิ่มเติมได้ไหมว่ามันมันเรื่องเรื่องราวมันเพิ่มเติมยังไง
ครับ ใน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 แง่ไหนฮะ
ในวันที่ในในของเนื้อเรื่องอะ
ครับ
สามารถเล่าอะไรให้กับน้อง เพื่อเพื่อที่จะให้แบบว่าคนไป
อ่าครับผมเป็นภาพยนตร์สนุกสนานนะครับเอาไว้ดูแบบว่าเปิดดูรับช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยฮะดูได้เพลินๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เชิญชวนครับเชิญชวนผมไม่รู้ว่าช่องทางสตรีมมิ่งมันมีหลายช่องทางนะเดี๋ยวนี้ก็เชิญชวนไปดูที่
ติดตามเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
Prime Video ครับอันนี้อันนี้ฉายที่ Prime Video ครับผม
แต่แล้วผมไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์เลยอันนี้ก็เป็นอีเวนต์แรก
ใช่ ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับเนี่ย นี่รอบปีนี้เพิ่งออกจากบ้านมา
ๆแล้วของปีที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับผม
งานปีนี้เป็นไงบ้างครับวางแผนอะไรยังไงหรือบ้าง
ไม่เคยวางไว้เลยครับปล่อยเป็นอย่างเงี้ยฮะออกจากวงการแล้วฮะ
เฮ้ย
บอกผู้จัดการไปแล้ว
มันเปิดอีกทีเหรอ
<laughs> ไม่ได้ confirm มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเราเจอในสิ่งที่เราอยากทำแล้วค่อยทำเป็นแบบนั้นตลอดครับผม
เออ ภาพยนตร์ละครซิทคอม
ไม่จริงๆตอนนี้เราจะทำอยากจะทำแค่ภาพยนตร์แหละครับ ใช่ครับมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำที่สุดจริงๆครับ
การ ไลฟ์สไตล์ตอนนี้ครับผมต้องยังไงบ้าง
ไลฟ์สไตล์ตอนนี้เรามีลูก สองคนเพิ่มขึ้นมาก็เราเปลี่ยนชีวิตนิดนึงครับทำอะไรก็ต้องห่วงเขาอะไรเงี้ยเหมือนที่บอกคือเวลาเราออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยแมวเขาจะคิดว่าเราออกไปหาอาหาร ก็คือ
พอเรากลับมา
ไม่แน่ว่าเราจะมีชีวิตกลับมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะผมก็เลยพกธนูออกจากบ้านมาเหมือนหลายๆอันหน่อย ให้เขาคิดว่าเฮ้ยนี่นี่อาวุธ ออกไปเจอไม่ไม่ตายง่ายๆนะเจอเสือมันก็เอาธนูยิงเขาอะไรอย่างเงี้ยให้เขารู้สึกอุ่นใจว่าเฮ้ย เขาน่าจะกลับมาอะไร
ก่อนออกมาบอกเขาไหมอ่ะก่อนเปิดประตูบ้านได้บอกไหมว่าพ่อเดี๋ยวพ่อกลับมานะ
บอกบอกบอก บอกได้ บอกผมสะพายธนูบอกเนี่ยมีหลายเกาทันเป็นสิบ ไม่ต้องห่วงมีขวานพกหอกไม่ต้องห่วง
พี่ตันตอนนี้มีมีน้องแมวกี่ตัวละ
เดี๋ยวกลับบ้าน สองคนครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
ผูกพันมาก
ใช่รักมากเป็นเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยได้มาเลยครับสองสองคนนี้
ไปไหนไม่ได้เลย อันนี้เรื่องจริงอันเรื่องจริงเลยแต่ว่าถ้าเกิดมีงานต่างประเทศต้องไปเดินทางไปหลายๆวันทำไง
ต้องฝากครับผมต้องฝากคนที่ไว้ใจครับก็จะมีตอนนี้ก็จะมีผัดผัดกันเลี้ยงกับแบงค์ทิติอยู่ครับซึ่งแบงค์ก็จะเคลมว่ามันเป็นแมวของเขาซึ่งจริงๆคือแมวผมเขารักผมนอนกอดกันทุกคืนนอนตรงนี้ทุกคืนตั้งแต่เด็ก อยู่แบงค์ก็เอาเท้าถีบหน้า
แล้วรู้ได้ไงว่าเวลาเขาร้องเงี้ยวเงี้ยวคือเขาอาจจะคิดถึงแบงก์ก็ได้
ไม่มีทางครับผมไม่มีทาง
<laughs> ไม่เชื่อใช่ไหม
<laughs> ไม่เชื่อครับผมรักผมมากครับ
เรื่องจริงๆถ้าจะเดินทางไปไหนทำยังไงบ้างพี่ตัน
ก็ต้องฝากเลยสมมติเราออกไปถ่ายเหมือนตอนที่ไปถ่ายหนังที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยใช่ครับก็ต้องฝากก็คิดถึง
ต้องพรีเมียมไหมครับว่าต้องแบบเป็นฝาก
อืม
เอ่อโรงแรม
ไม่ไม่ไม่ก็ฝาก
หรือ ฝากเพื่อนเท่านั้นฝากแบงค์
แบงค์ทิติใช่ครับผมเท่านั้นครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ นี่ไม่ได้อัดกันเลยใช่ไหม <laughs> เฮ้ยอัดอยู่คนเดียว
พี่ตันแล้วแมว แมวเขาเขามีแมวเขามีอารมณ์แมวเขามีอารมณ์หมายถึงว่าเขา
ไม่ยาก มันแล้วแต่คนแล้วแต่ตัวฮะแล้วแต่ตัวเขาจะมีบุคลิกที่ไม่เหมือนกันแต่ละตัวใช่ครับมันก็แล้วแต่ว่าเราดวงดีได้ตัวไหนมาแต่เขาบอกว่ามันจะเหมือนเจ้าของ นิสัยอ่ะ
เขาเหมือนพี่ไหมเขาดูแล้วพี่ดูแล้วว่ามันเหมือนพี่ไหม
ไม่แน่ใจแต่นิสัยดีมากเลยครับ
เอ้ย
เป็นเด็กดีสุดๆเลยก็ไม่แปลกผมนิสัยดี
ไม่ ไม่ออกจากบ้าน
ใช่
ให้น้องๆอินเสิร์ตแล้ว
<laughs> ครับผมขยันขันแข็งนี่ผมไม่อยู่ก็ออกไปทำงานนะ
เอ้ย
แล้วกลับมาเจอกัน เอาเงินมาแบ่งกันลงกองกลาง
เลี้ยงปิดไหมหรือเลี้ยงเปิดหรือว่าสามารถเปิดประตูให้น้องออกได้ไหม
ปิดปิดแต่ ไม่ไม่กลัวหายเพราะว่าเขาดูสู้ใครไม่ค่อยได้เพราะคนหนึ่งก็ป่วย
เอา
ใช่ตัวพี่ป่วยอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ผมไม่กล้าเลี้ยงโอ้ต้องเดินไปหยิบไมค์ไม่บอกไม่กล่าวใครนะ
แล้วหล่นไปเลยนะ
ผมผมเครียดผมไม่ไหว
ใช่มันมันเป็นสิ่งที่ผูกพันนะฮะไม่ได้ ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องแล้วพี่ไม่เป็นไร
ครับ
อันนี้หมี
กวักไงแมวกวัก
<laughs> อ๋อไม่ปาก
ได้ครับ